สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้มีเกมมือถืออนิเมะเรื่องในตำนานมาฝากครับทุกคนนะ Shaman King นั่นเองเนาะอันนี้เขาใช้เวอร์ชั่นว่า Soul Fusion นะครับ มาดูกันนะว่าคืออะไรนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็เพิ่งเปิดเล่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็พอเราเริ่มเกมมานะครับทุกคนนะให้เราเลือกสองตัวละครครับ นี่ผัวกับเมียครับ เอาใครดีโยกับหนูน้อยแอนนาจังเนี่ยลองแอนนาดูหน่อยไหมแล้วก็ตั้งชื่อนะครับทุกคนอ่ะ submit ดูป่ะส่งไปเลยจ้าเอาขายของแล้วเหรอพี่เดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อรับฟรีอยู่ทุกคนนี่มีไอ้ที่เป็นวิญญาณของเราน่ะโผล่ขึ้นมาด้วยทุกคนเมื่อกี้มันแนะนำนั่นเองครับว่าเล่นอะไรยังไงเนาะนี่เลยอ่ะเล่นตามเขาไปก่อนแล้วกันนะอันนี้เป็นของแจกฟรีว่ะทุกคนไม่ได้ขายนะอืมนี่เป็นกล่องต่างๆนะครับทุกคนนะอ่ะมาดูกันครับว่ามันจะเป็นเกมแนวไหนเนี่ยอืมมาเล่นกันดูนะอ่าเขาบอกว่าเยี่ยมไปเลยกล่องของขวัญนี้มันจะช่วยให้คุณหลักกายเป็นราชาแห่งวิญญาณได้รวดเร็วยิ่ง <laughs> อ่ะอย่าบอกนะว่าเปิดกาชาตั้งแต่เริ่มเกมเลยเนี่ยเฮ้ยไม่สอนเล่นเกมอ่ะแต่สอนเปิดกาชาว่าเกมนี้มาใหม่เว้ยนี่มีลูกบอลวิญญาณด้วย
今日はやけに星が綺麗だな。
เอ้า ได้ไอตัวกือนี่มาทุกคนอะไรวะเนี่ยอืม <laughs> ได้เพื่อนพระเอกมาเนาะไอหมอนี่นะครับทุกคนนะนี่เลยฉันไม่ได้โกหกจริงๆนะอืมแกว่างั้นนะครับหมอนี่เป็นพันธมิตรของเรานะครับป่ะได้มาหนึ่งตัวแล้วเนี่ยอืมไปครับมีอะไรอีกบ้างเนี่ยอ๋อเอาผจญภัยเลยเหรอป่ะนี่โอ้โหไอตัวเด็กน้อยกือๆนี่มันจะช่วยเราได้เปล่าเนี่ยเพื่อนพระเอกเนี่ยอ่ะมาดูกันครับว่า gameplay มันเป็นอย่างไรเฮ้ย gameplay นี่เป็นเกมแนวแนวตั้งเนาะแล้วก็เป็นแนวแบบต่อสู้แบบ turn-based นะอืมนี่ไงชนะแล้วทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ยขอยากๆนะไม่ได้แล้วโธ่อะไรกันเนี่ยกับเนี่ยหลังจากด่านที่แล้วคุณเอ่อจะได้รับรางวัลตอบแทนนะหลังจากเล่นจบนะเขาก็จะแนะนำนะครับทุกคนหุยได้ชุดเลยเหรอแล้วชุดเราจะไปใส่อะไรวะไปใส่ที่ไหนเนี่ยอืมเดี๋ยวว่าถ้าเราได้ชุดมาแล้วเราจะเอาชุดไปทำอะไรวะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูก่อนการผ่านด่านนี้อ๋อมันเราจะได้ชิ้นส่วนต่างๆมานี่เองครับอืมมาดูกันว่ามันยังไงเฮ้ยได้หัวแหลมมาทุกคนเพื่อนพระเอกเนี่ยอืมไปยังไงต่อเนี่ยแนะนำเล่นหน่อยคุณสามารถอัปเกรดค่าประสบการณ์ได้นะจ๊ะนะจ๊ะอืมนี่อ๋อเลือกเลยเหรอว่าจะอัพใครเนี่ยเหรอ แต่มันให้เราสคริปต์ว่ะ อืม โอเค เขาบอกว่าค่าประสบการณ์ของเรามันเต็มแล้วนะ ไปลุยกันเถอะอะไรเงี้ย อ่ะ เอาไอ้หัวแหลมมาเล่น ไอ้หัวแหลมนี่มันตัวเดียวกันกับ เอ่อ ยูยูฮากุโชหรือเปล่าทุกคน <laughs> คนเก่งฟ้าประทานก็มีตัวแบบนี้นะเนี่ย อืม นี่อุยะอุยะอุยะ สู้เขาให้ แล้วยังไงวะ แล้วให้เรากด ไม่ให้เราทำอะไรเหรอ เหมือนให้ตัวละครมาสู้กันเฉยๆแล้วเนี่ย อ้าว จบแย้ว อะไรครับเนี่ย อืม นี่ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ดีนะครับเนี่ย เขาบอกว่าการฝึกซ้อมยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวมากเลยนะ อืม ไปกันต่อที่รูปบ้านเขาว่างั้น อ่ะ อันนี้ training shop นะครับ โอ้โห ใจคอลูกพี่จะขายของอย่างเดียวเนี่ย ไม่สอนเล่นผมหน่อยเหรอ <laughs> นี่โอกาสของคุณ เอ่อ มีฟรีหนึ่งครั้งนะ อืม ให้เปิดกาชาอีกแล้วว่ะ ได้ใครวะ มาดูกัน ปึ๊บเข้าให้
俺は雑魚を相手に。
เฮ้ย ได้ไอ้นี่ว่ะ ไอ้นี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อเลนนะ ไอ้เลนนะครับ เนี่ย ไอ้เลน เลนอะไรสักอย่าง เลน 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 เนี่ย <laughs> ไม่ได้ดูนานแล้วว่ะทุกคนตั้งแต่เด็กๆเลยนะ การผจญภัยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นการผจญภัยแบบออนไลน์เหรอ อ๋อ เดี๋ยวมาดูกันนะ ไปครับ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ จบแล้วเหรอ อ้าว <laughs> ทำไมมันง่ายอย่างนี้ และต่อไป การผจญภัยกำลังรอคุณอยู่ด้านหน้านะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ เฮ้ย เล่นไปเล่นมานี่เรามีตัวหลัก มาอยู่ในทีมเกือบจะเต็มแล้วนะทุกคนนะ อืม นี่ไง แต่การเล่นนะมัน มันค่อนข้างที่จะไม่ให้เราทำอะไรนะ เหมือนให้เราอัพตัวละครเฉยๆเนาะ แล้วก็ให้ตัวละครของเราสู้แบบอัตโนมัติไปเลยนะครับ นี่เลย นี่ไง พอเล่นจบนะครับ จะได้ของต่างๆมาอัพตัวละครเนาะ อืม โอ้จะเป็นทรงนี้ครับทุกคนเล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดเยอะจัดตัวแล้วก็ให้มันบวกกันนั่นเองครับ อืม อันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณนะครับ นี่ อันนี้คือบอสเหรอ อ่ะ อ๋อไม่ใช่ ไอ้นี่ก็คือวิญญาณนะครับ เราต้องอัพด้วย แล้วก็จะทำให้เราสู้เก่งขึ้นอะไรเงี้ย เขาว่างั้น อ่ะ จะบอกนะว่าเล่นๆไปแล้วเราจะมีวิญญาณออกมาสู้ช่วยอะไรเงี้ย แต่แค่นี้เราก็จะนะง่ายแล้วนะ <laughs> ดูดิ ทีทีสองทีตายนะครับ ง่ายจัดเลยวะ อืม นี่ แล้วก็คูณสองคูณสามได้จากตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะสอนเล่นนะ มันก็เลย อ่า มันก็เลยคูณไม่ได้เนาะนี่ อันนี้ก็คือการสะสมกำไรเขาว่างั้นอ่ะ มาดูซิ สะสมได้ได้อะไร อ๋อ สะสม แล้วก็เป็นของเอามาอัพนั่นเองเนาะ อืม นี่ โอ้ นี่ถ้าคุณยิ่งมีเลเวล เอ่อ ตอนนี้คุณมีเลเวลเยอะแล้วนะ อืม ไปสู้กันต่อได้เลยอะไรเงี้ย อืม นี่ เกม เกมก็พอเล่นได้นะครับ ถ้าใครชอบชาแมนเนาะ แต่เสียดายนะ มันไม่มีเนื้อเรื่องนะทุกคนนะ แบบว่ามันมาถึงมันก็สู้กันอย่างเดียวนะว่าไหม อืม นี่เกมนี้ทำขึ้นมาเพื่อขายกาชาโดยเฉพาะ <laughs> เรียบร้อย อืม ยังไงต่อทุกคนจังหวะนี้ เขาบอกว่า อ๋อ ปรมาจารย์รอคุณอยู่ที่รถเข็น <laughs> เพื่อจะอัพเลเวลรถเข็นเองครับ อ๋อ เอาชุดมาใส่นี่ไง ชุดมาใส่ เพื่อที่จะอัพเกรดของต่างๆนั่นเองครับ นี่พอแล้วก็ไป adventure กันต่อ จริงๆก็สอน แต่ละอันนั้นมันจบไปเลยก็ได้เนาะ ไม่ต้องมา skip ต่อสู้ก็ได้นะผมว่านะ <laughs> นี่ เกมนี้ เอ่อ เหมือนสู้กันปกตินะ แต่ตอนที่มันทำ damage ก็สวยอยู่เนาะนี่ไง อืม นี่ไงใช่ป่ะ เมื่อกี้เหมือนมี stand ด้วยนะครับ แหม นึกว่าโจโจ้ <laughs> ก็คือวิญญาณเนาะ นี่ โอเค ตอนนี้จะปล่อยให้คุณเล่นอย่างอิสระแล้วเขาว่างั้นนะครับ โอเค มาเล่นอิสระครับทุกคน เดี๋ยวสู้บอสหน่อย อ่ะ อันนี้เราเล่นอิสระแล้วเนาะ เฮ้ย สู้บอสกับโยว่ะบัวรักของฉันคูณสองได้ไหมยังคูณไม่ได้ว่ะ อ๋อ ต้องเวลสิบขึ้นไปว่ะทุกคน หรือว่าเติม วี พี หนึ่งว่ะ โอ้โห คุณฟ้าช่วย อืม ถ้าคุณไม่เติมคุณก็ต้องฟาร์มก่อน อะไรอย่างงี้เขาว่างั้น <laughs> อ่ะ เรียบร้อยทุกคน ปล่อยอิสระแล้วใช่ไหม มาดูหน่อยซิว่าหน้าบ้านมีอะไร อ๋อ หน้าบ้านมีตั้งหลายอย่างนะทุกคนนะ นี่ของเยอะว่ะ แล้วก็ตัวชาแมนนี่ก็สามารถอัพได้ใช่ไหม อ๋อ กดตรงนี้เพื่ออัพรัวเลยนี่ไง เออ ก็ดีเหมือนกันนะ นี่อัพแต่หนูน้อยนาแล้วกันนะ นี่อันนา ซื้อฟรีว่ะบาทเดียวศูนย์บาท อืม ถ้า วี พี ให้ วี พี ศูนย์บาทว่ะทุกคน ยิงไปเนี่ยมันดูดเงินกูหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย แจก วี พี ฟรีด้วยว่ะจังหวะนี้ มาดูซิว่ามันจริงป่ะ อ่า มันจริงไหมมาดูหน่อยซิ ถ้าทำอะไรนะ ถึงจะได้ผ่าน วี พี ว่าเมื่อกี้ลืมแล้ว เราอัพแล้วใช่ไหม อ๋อ นี่ไงไง ถ้าเราต่อสู้น่ะ มันก็จะ มันก็จะผ่านเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ สู้ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ สู้ตรง Adventure ทุกคนนะ แล้วก็กดตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะว่ากดตรงนี้ได้ไหม เอ้า ก็ไม่ได้นี่ อ๋อ มันแจก วี พี ศูนย์ว่ะทุกคน มันไม่ได้แจก วี พี หนึ่ง โธ่ อะไรกันครับเนี่ย อืม นี่ไง สู้เขาให้ ฮึบเข้าให้ ทำ damage อะไรได้ไหมเราทำอะไรได้ไหมเนี่ย เหมือนเราทำอะไรไม่ได้เลยว่ะทุกคนเหมือนจัดทีมมาสู้เฉยๆนะครับแนวจัดทีมแล้วกันนะ นี่อันนี้แต่ว่ามันข้อดีอย่างหนึ่งนะก็คือมันสามารถ อัพออได้ทีเดียวแล้วทุกคนนะ อ่ะมันมันง่ายดีอะ มันแบบไม่ต้องมากดแบบ จนเหนื่อยมืออะไรอย่างงี้เนาะ นี่ไงมันกดทีเดียวก็ควิกเลยนะครับมีอัพเวลได้เลยทันทีทันใจ นี่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหมอนี่ทำไมอัพได้เยอะจังวะ อ่ะนี่ไง อัพได้ทันทีนะบอกเลยโคตรเจ๋ง โอเคอันนี้คืออะไรเนี่ย ไอ้ไม่อะไรไม่รู้อ่ะทุกคนอ๋อก็คือการอัพ อ่าวิญญาณของเรานะเพื่อที่ให้มันสู้ช่วยอะไรเงี้ยอืม ต่อไปมีอะไรบ้างนี่ไงกาชาของเรานี่ใช้ได้ไหม เป็นกระเป๋านะ อ่ะอ๋อนี่ไงกาชาของเรามีสิบลูกสิบสองลูกว่ะทุกคนอ่ะเปิดเลยสิบอัน มาดูครับเปิดกาชารวดเดียวสิบลูกอืมมาดูกันว่าจะได้ตัวไหนมั่งอุ้ย
ちゃんはいいな。
ได้หนูน้อยคนนี้ว่ะไม่รู้จักเหมือนกันนะแต่คลาส
たくさんチョコもらってさ。
เอส เอส อาร์ ทุกคนจำชื่อไม่ได้แล้ว
マリナちょっと触らないで。
โอ้สาวน้อยน่ารักเยอะจังวะเกมเนี้ย
どいつもこいつも
เอ้า มีฝาแฝดพระเอกว่ะฮาโออ่ะ
ちえ奴らばっかりだ。
ฮาโอฮาโออ่ะ
みんな元気そうだし、
ซิบ้านี่ซิบ้าจวง
そいつは結構。
อ่าหมดแล้วเหรอ อ๋อมันก็จะขึ้นมาเฉพาะตัวเด่นๆเหรอ โอเคชัวร์แล้วเปิดได้อีกสองอันทุกคนเดี๋ยวนะ อ๋ออันอื่นเปิดไม่ได้เลยว่าทุกคนต้องเติมเท่านั้นนะ อ่ะ ขอได้พระเอกหน่อยได้ไหมโอ้โหขอกับป่าเอามาทำไมวะ เอากับป่า กูได้กับป่าซ้ำสองทีจะบ้าตายไปไม่ได้ไงวะนี่ไงเราก็จะ เอ่อมีตัวใหม่ใช่ไหมก่อนจะไปเล่นเราก็จัดทีมได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจัดทีมหน่อยสิ อ่ะ นี่ไงนี่ไงหนูน้อยคนนี้เอาคนนี้เข้าไป แล้วก็ไอ้หมอนี่ฮะโอ แล้วก็เอาไอ้ตัวกือกือนี่เข้ามา เอาไอ้กือนี่เข้ามา นี่ เฮ้ยทำไมใส่คนนี้ไม่ได้วะมันเต็มเหรอ มันเต็มนะครับทุกคนนะเหลืออีกสองจุดนะที่สามารถใส่ได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสู้กันหน่อยสิ ตอนนี้เรามีแต่คนโหดว่ะในทีมเราเนี่ยตอนเนี้ยอืม นี่ อ๋อแต่ผมลืมอัพเวลไอ้สามตัวนี้ว่ะ นี่เฮ้ย ถ้าทีมเรามีแต่ตัวที่เราชอบนี่ก็น่าจะสนุกนะนี่เลย ฮาโอนี่ก็โหดแล้วนะ ฮาโอแอนนาเนี่ยเหลือแค่หาพระเอกเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเลือกเล่นแอนนาแล้วเราจะไม่ได้ พระเอกเลยหรือเปล่านะครับนี่ไง ถ้าเล่นวันที่สองครับได้หมอนี่นะครับอ่ะชื่ออะไรไม่รู้ชาโดอ่ะ ชาโดชาเดาอะไรสักอย่าง โฮโลฮาโลอะไรสักอย่างนะเจ็ดวันเนี่ยแจกไอ้หมอนี่ ฮาโลฮาโลโอเค นี่โอ้ยชาแมนตัวละครมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่ได้เล่นนานเหมือนกันเนาะ ไม่ไม่ใช่เนี่ยผมไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นานละ ถ้าใครจำได้ถือว่าโคตรเด็ดเลย ว่างๆเดี๋ยวไปดูแล้วกันเนาะการ์ตูนในตำนานนั้นลืมไปหมดแล้วเนาะ จำได้ว่า พระเอก มัน มันมีเมียที่มั่นกันอะไรสักอย่างนึงนะเออตอนนั้นรู้สึกว่าว้าวมากนะสำหรับเนื้อเรื่องเนาะอืม แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีเมียเป็นเหมือนฝรั่งอะไรอย่างงี้นะเออสมัยนั้นแบบว่า อุ๊ยจริงเหรอวะเนี่ยอะไรอย่างงี้นะตื่นเต้นแทนพระเอกโถนึกว่าเป็นเมียตัวเองว่าไปนั่นนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาเปิดกาชากันอีกรอบหน่อยได้ไหม เปิดกาชาตรงไหนวะทุกคนผมลืมแล้วว่ะ อ้าวชิบหายแล้ว เปิดกาชาตรงไหนว่า Unpack Trainer อันนี้กระเป๋าของเราใช่ไหม อันนี้ชาแมน อันนี้รูปบ้านอ้าว เหมือนเราจะเปิดกาชาได้หรือเปล่าวะ เปิดกาชาตรงไหนวะชิบหายแล้วกูลืม เฮ้ย ทุกคนขอโทษด้วยผมลืมอ้าวนี่ไง ได้ตัวนั้นมาเฉย อ่าอันนี้ auto ดิอ๋อ auto ก็คือเลือกคนที่โหดที่สุดขึ้นมาเหรอแต่ว่ามันเป็นเพราะเลเวลนะทุกคนนะ นี่เอาไอ้นี่ออกมาผมไม่ชอบไอ้หมอนี่อ๋อไม่ได้เหรอ เฮ้ยนี่ไงใส่จี้ได้ด้วยเหรออ๋อนี่ไง ใส่วิญญาณเฉพาะกลุ่มของเราเนาะ trainer shop training shop refresh เสียห้า Shaman house office อ๋อนี่ไง summing summon นี่ไงโอเค อ่าผมนึกว่ามันแจกว่ะไม่แจกเลยว่ะศูนย์เลยว่ะ นี่อันนี้เป็นบ้านของเราอ่ะยังไงวะ ทำไมมาหน้านี้วะ อ๋อ มันจะมาดูรายละเอียดมั้งนี่ไงเป็นการอัพดาวทุกคนสามารถที่จะ เลื่อนคลาสมันได้เหรอ อ่ะเดี๋ยวเราไปสู้อีกสักตาหนึ่งแล้วกันเนาะเกมก็จะเป็นทรงนี้แหละทุกคนถ้าใครชอบชาแมนครับลองโหลดมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับแต่ว่า gameplay ก็อาจจะ ไม่บู๊ล้างผลาญเท่าไหร่เนาะมันค่อนข้างที่จะเป็นแนวจัดทีมเนาะจัดทีมเฉยๆนะแล้วก็ให้ตัวละครที่เราชอบมาสู้กันแค่นั้นแหละนะครับโอเคครับก็ถ้าใครอยากเล่นลองเล่นกันดูนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าเชิร์ชเชิร์ช search ชื่อเกมก็ได้นะครับทุกคนนะเล่นได้บนมือถือนะจ๊ะโอเคครับก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับนี่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะถ้ามีเกมอะไรน่าหนุกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับนี่เดี๋ยวมาแนะนำแล้วกันนะโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่รับเงินตรงนี้ได้ด้วยว่ะ <laughs> มันก็อารมณ์แบบว่าหาของมาอัพเวลตัวละครนะนะแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยอะไรอย่างงี้นะแต่เสียดายไม่มีเนื้อเรื่องให้อ่านเนาะอืม